การตกแต่งบ้านโดยทั่วไป มักประกอบด้วยต้นไม้ใบเขียวและรูปปั้นแปลกๆเว้นแต่คุณจะอาศัยอยู่ในฝรั่งเศสในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ ในกรณีนั้นหน้ากากมรณะอันน่าหลงใหลของหญิงสาวลึกลับน่าจะแขวนอยู่ในบ้านของคุณหน้ากากนี้มีชื่อว่าแลงกอนยูเดลาแซนหรือหญิงผู้ไม่มีใครรู้จักแห่งแม่น้ำแซนและที่มาของเธอยังคงถูกปกปิดไว้ด้วยความเป็นปริศนา มีเรื่องเล่ากันว่าในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อย ศพของผู้หญิงคนหนึ่งถูกดึงขึ้นมาจากแม่น้ำแซนในปารีสใกล้กับพระราชวังลูฟร์การเสียชีวิตของเธอถูกมองว่าเป็นการฆ่าตัวตายเนื่องจากไม่มีหลักฐานใดๆบ่งชี้ถึงการตายหรือโรคภัยไข้เจ็บ หญิงสาวคนนี้เป็นใครกันนะไม่มีใครรู้แต่แม้ในตอนที่เธอเสียชีวิตเธอก็ยังคงงดงามอย่างน่าทึ่งนักพยาธิวิทยาที่ดูแลร่างกายรู้สึกประทับใจกับรูปลักษณ์อันสง่างามของเธอมากจนเขาปั้นใบหน้าของเธอด้วยขี้ผึ้งและด้วยเหตุนี้เธอจึงได้รับการจารึกไว้ในความทรงจำสีหน้าของหญิงสาวดูสงบและเยือกเย็นดวงตาของเธอปิดลงราวกับว่าเธอกำลังหลับและปากของเธอที่ยกขึ้นเล็กน้อยบ่งบอกว่าบางทีความฝันของเธออาจจะงดงามไม่แพ้ใบหน้าของเธอเลยก็ได้ บางคนตีความการแสดงออกของเธอว่าเป็นใบหน้าของคนที่กำลังจะตายอย่างสงบมีการสร้างแบบจำลองมากมายในช่วงหลายปีหลังจากการหล่อครั้งแรกบุคลิกที่สงบสุขของเธอได้กลายเป็นสิ่งที่ปรากฏให้เห็นในโลกโบฮีเมียนของปารีสนักเขียนแนว Existentialist อย่างอัลแบร์กามูยังกล่าวด้วยว่า รอยยิ้มของเธอเปรียบเสมือนโมนาลิซาในยุคปัจจุบันเธอจุดประกายการสนทนาสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์และเตือนให้ผู้คนตระหนักถึงความจริงของชีวิตและความตาย อิทธิพลของเธอแผ่ขยายไปไกลเกินพรมแดนของฝรั่งเศสหญิงสาวในเยอรมนีและรัสเซียพยายามเลียนแบบใบหน้าอันอ่อนหวานของเธอเธอเป็นสาวฮอตแห่งยุคสมัยที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับงานศิลปะและวรรณกรรมทั่วโลกตะวันตกวลาดิมีร์ นาโบคอฟแต่งบทกวีชื่อแลงกอนนายูเดลาแซนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ โดยเขาพิจารณาถึงหญิงสาวลึกลับผู้นี้ แปลกตรงที่หุ่นจำลองการช่วยชีวิตด้วยการปั๊มหัวใจตัวแรกถูกสร้างขึ้นโดยใช้หุ่นจำลองของเธอนั่นเองผู้ผลิตของเล่นชาวนอร์เวย์และแพทย์ชาวออสเตรียเช็กได้ออกแบบหุ่นจำลอง Rescue Anne โดยอ้างอิงจากหุ่นจำลองหน้ากากมรณะอันโด่งดังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หุ่นจำลองนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อช่วยในการฝึกการช่วยชีวิตด้วยการปั๊มหัวใจ และยังคงใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบัน ด้วยเหตุนี้เธอจึงได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้หญิงที่มีใบหน้าที่ถูกจูบมากที่สุดในประวัติศาสตร์ นับตั้งแต่มหากาพย์อันน่าทึ่งนี้ สำหรับนักกู้ภัยได้ช่วยเหลือผู้คนมากกว่า ห้าร้อย ล้านคน ในการฝึกอบรมขั้นตอนการปฐมพยาบาล ตามข้อมูลของ บี เอ็ม เจ หรือวารสารการแพทย์ จุดจบอย่างกล้าหาญของเด็กสาวผู้เสียชีวิตนิรนามนี้ กลับเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยชีวิตผู้คนเกือบ สองจุดห้า ล้านคนทั่วโลก